5การตั้งค่าสำคัญสำคัญที่จะทำให้เราไม่โดนแฮกคนใช้เฟซต,ต้องรู้และต้องรีบทำกันแบบด่วนๆเลยไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการ5การตั้งค่าสำคัญสำคัญที่คนใช้ Facebook อย่างพวกเราเนี่ยต้องรู้ถ้าเราไม่รู้ไม่ได้เลยนะครับพลาดเลยนะแม่เดี๋ยวเราจะโดนแฮกถูกขโมยบัญชี Facebook ของเราไปแน่ๆเลยใช้ๆอยู่ดีอ้าว Facebook หายไปเป็นของคนอื่นซะอย่างนั้นดังนั้น มาดูขั้นตอนและว,วิธีการป้องกันกันเลยวันนี้คุณหนึ่งจะเอา5วิธีมาให้พวกเราป้องกันกันวิธีแรกให้ไปที่ Facebook ไปที่ขีด3ขีดไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ครับแล้วเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปไปที่ข้อมูลของคุณตรงนี้ครับแล้วให้เราไปที่แอปและเว็บไซต์ ตรงนี้ท่านผู้ชมต้องไปดูครับว่ามีแอปหรือเว็บไซต์อะไรที่เชื่อมโยงกับ Facebook ของเราอยู่หรือเปล่าและเรารู้จักหรือเปล่านะครับในที่นี้ของคุณหนึ่งคือ Tik t o k กก็คือคุณหนึ่งรู้จักแต่คุณหนึ่งจะสมมุติว่าคุณหนึ่งไม่รู้จักและคุณหนึ่งจะกําจัดให้พวกเราดูนะครับสําหรับใครที่เข้ามาในหน้านี้แนะนําให้เช็คให้ละเอียดเลยนะครับเราก็มากดดูนะครับกดเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นรายละเอียดดังต่อไปนี้ซึ่ง แอปตัวนี้เขาได้ข้อมูลอะไรเราไปบ้างจาก Facebook ของเราก็จะมีอ e ีเมลเห็นไหมครับลายชื่อเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยเลือกลบได้นะครับลบอ e ีเมลที่มันไปเชื่อมโยงกับแอป,ปนี้ออกไปได้นะครับแยกลบอย่างนี้ก็ได้แต่ในที่นี้คุณหนึ่งจะพาพวกเรามากําจัดออกไปเลยในที่นี้คุณหนึ่งสมมุติเหตุการณ์ว่าแอป,ปตัวนี้เราไม่รู้จักแล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่เราไม่รู้จักวิธีการกําจัดออกให้เรากดลบตรงนี้เลยครับ กดยืนยันลบแต่ถ้าท่านผู้ชมรู้จักอย่าไปเอาออกนะครับอย่างเช่นกรณีของคููหนึ่งเนี่ยรู้จักแปปกอป tiktok ดีคููหนึ่งไปเอาออกปุ๊บท่านี้แปปอป tiktok ที่อยู่ในเครื่องตัวนี้จะออกจากระบบทันทีเหมือนกันนะครับก็คือมันจะถูกถ,กถอนออกไปเลยเพราะว่ามันไม่มีบัญชีที่สมัครหรือเชื่อมโยงนะครับแล้วก็ออกไปนะครับอ่ะอ่ะเนี่ยเมื่อเอาออกกําจัดหมดเรียบร้อยแล้วมันจะมีอย่างนี้ครับคุณไม่มีแอปหรือเว็บไซต์ใดให้ตรวจสอบแล้วนะครับถ้าอย่างนี้ถือว่า ปลอดภัยในขั้นตอนแรกหลังจากนี้เรามาดูวิธีที่2งกันต่อเลยครับเราจะต้องทําทั้งหมด5วิธีป้องกันที่คุณหนึ่งจะเอามาสอนพวกเรานะครับอะมาดูอันที่2งกันต่อเลยครับอันที่2ไปที่ facebook ไปที่ขีด3ขีดไปที่รูปฟันเฟืองไปที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย ไปที่ตำแหน่งที่คุณเข้าสู่ระบบเลือก facebook ในหน้านี้เขาจะบอกครับว่า facebook บัญชีตัวนี้ของเรามีใครเอา username ยูสเนมพาสเวิร์ดของเราไปเข้าสู่ระบบในอุปกรณ์อื่นๆหรือเครื่องอื่นนะครับดังนั้นเราก็มาตรวจเช็คเลยครับว่าเครื่องไหนที่ไม่ใช่ของเราตัวบนสุดตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ตอนนี้มันจะบอกชื่อ ยี่ห้อรุ่นให้เราทราบด้วยแบบนี้นะครับเราก็ต้องรู้ก่อนครับว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เอาบัญชี Facebook ของเราไปใช้บนอุปกรณ์เครื่องไหนบ้างและเป็นชื่ออะไรและถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานแล้วหายไปแล้วตกน้ําไปเปิดไม่ติดหายไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้หรือขายเป็นมือสองไปแล้วเราก็มาเอาออกซะก็คือกําจัดมันออกไปโดยเฉพาะไอ้เครื่องที่เราไม่รู้จักเลยเนี่ยหรือไม่มีประวัติหรือไม่ใช่ของเราแล้วเนี่ยเอาออกไปซะ ในทีน่นี้ครูหนึ่งจะเอาออกให้ดูครับอย่างเช่นตัวนี้ iPhone 11เคยเป็นของครูหนึ่งแต่มันไม่อยู่แล้วไม่ได้ใช้งานแล้ววิธีการเอาออกให้แตะไปที่อุปกรณ์นั้นๆแล้วกดออกจากระบบกดยืนยันครับออกจากระบบให้เราทําแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับมีตัวไหนบ้างก้าออกไปเรื่อยๆให้หมดเลยอันนี้จะเป็นวิธีที่2ยังไม่หมดครับเรามาดูกันต่อเลยครับในวิธีที่3 ส่วนวิธีสองเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีเยอะมากแนะนำให้ออกจากระบบทั้งหมดเลยจะดีมากเพราะกดออกหนึ่งตัวมันก็จะเด้งออกมาด้านนอกแบบนี้ดังนั้นถ้าใครอยากจะเข้าไปเช็คอีกก็ย้อนกลับไปดูที่คูณหนึ่งบอกในขั้นตอนที่สองหรือวิธีที่สองนะ่ะไปทำตามนั้นก็จะสามารถกลับเข้าไปแบบนั้นได้พอเข้าไปเสร็จปุ๊บมันออกมาแบบนี้ทีนี้เรามาทาในขั้นตอนที่สามกันต่อเลยครับขั้นตอนที่สามหรือวิธีที่สามให้เราไปที่ดูเพิ่ม,เต,มเติมในศูนย์บัญชี แล้วไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยก่อนหน้านี้เราไปที่ตำแหน่งที่คุณเข้าสู่ระบบท่นนี้เราจะไปที่การเตือนการเข้าสู่ระบบเลือก facebook ให้ท่านผู้ชมมาติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับการแจ้งเตือนในแอปตรงนี้อีเมลตรงนี้ให้ติ๊กเป็น2ถูกแบบนี้เลย นะครับอันนี้สําคัญมากเลยนะครับเวลาที่มีคนเข้ามาแฮกหรือมาโจรกรรม Facebook ของเราเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนไปที่ Facebook ของเราและอีเมลของเราในส่วนของอีเมลใครยังไม่มีอีเมลหรือยังไม่ได้เพิ่มอีเมลหรืออีเมลนี้เป็นอีเมลเก่าให้ไปรีบดําเนินการซะโดยด่วนเลยวิธีการเพิ่มอีเมลหรือลบอีเมลออกหรือเปลี่ยนอีเมลออกหรือเปลี่ยนอีเมลคุณหนึ่งเคยทาคลิปสอนไปแล้วถ้าใครดูอยู่บน YouTube ให้กดไปที่ตัวไอตอนนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ แต่ถ้าใครดูบนช่องทางอื่นให้กดไปที่คำอธิบายด้านล่างของคลิปนี้เดี๋ยวคุณหนึ่งจะแนบเอาไว้ให้นะครับอ่าให้ติ๊กถูกแบบนี้นะครับเมื่อติ๊กแบบนี้แล้วหลังจากนี้เราก็กดย้อนกลับไปครับกดย้อนกลับไปจนมาถึงหน้ารหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยแบบนี้ทีนี้ในวิธีที่4ให้เราไปตรงนี้ครับการท่องเว็บอย่างปลอดภัยกดเข้าไปเลยตรงนี้ ของท่านผู้ชมจะต้องติ๊กเครื่องหมายถูกเหมือนกับของคนหนึ่งแบบนี้นะครับตัวนี้สําคัญมากเหมือนกันถ้ามีเว็บไซต์หรือลิงก์แปกปลอมที่อยู่ในหน้าฟี Facebook ของเราหรือเราเล่น Facebook อยู่ดีๆมีเพื่อนส่งลิงก์มาให้เราแล้วเรากดลิงก์นั้นถ้าติ๊กเครื่องหมายถูกไว้แล้วระบบ Facebook จะมีการคัดกรองเว็บไซต์นั้นๆถ้าไม่ปลอดภัยเราจะไม่สามารถเข้าสู่เว็บไซต์นั้นๆได้หรือมันจะมีการปิดการนั่นเองนะครับดังนั้น มันต้องถูกติ๊กถูกนะครับถ้าเกิดว่าเพลอไปกดออกแบบนี้เปล่าปล่าแบบนี้อันนี้ไม่ปลอดภัยแล้วครับดังนั้นให้มากดติ๊กถูกแบบนี้มอได้ตามนี้แล้วเราก็กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับอันนี้ถือว่าเราเสร็จสิ้นกระบวนการ4ขั้นตอนเองเดี๋ยวเราไปดูในขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนสุดท้ายนี้จะเป็นการป้องกันที่รัดกุมและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นให้เราไปที่ Facebook ไปที่ขีด3มขีด ไปที่รูปฟันเฟืองไปที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยไปที่การยืนยันตัวตนแบบสองชั้นไปที่ facebook ให้เราใส่รหัสผ่าน facebook ของเราลงไปครับส่วนใครจำรหาดผ่านนี้ไม่ได้คุณหนึ่งเคยทำคลิปสอนไปแล้ว ให้กดไปที่ตัวไอตอนนี้ได้เลยหรือใครดูบนช่องทางอื่นอยู่ให้กดไปที่คำอธิบายของคลิปได้เลยนะครับคุณหนึ่งจะบอกวิธีการเปรียนรหัสผ่านใหม่ให้ครับเมื่อกออรหัสผ่าน Facebook ของเราเสร็จกดดำเนินการต่อในหน้านี้ให้เราเลือกข้อความ SMS ติ๊กลงไปแบบนี้แล้วกดถัดไปแล้วให้เรามาติ๊กเลือกเบอร์โทรศัพท์ของเราครับถ้าเบอร์นี้ไม่ใช่ของเราแล้ว แนะนำให้กดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์แล้วเอาหมายเลขใหม่ใส่ลงไปได้เลยครับในที่นี้ของคู่หนึ่งคือเบอร์นี้ก็ติ๊กเลือกตรงนี้แล้วกดถัดไปในระหว่างนี้ระบบจะส่งรหัส OTP หรือรหัส6หลักไปที่เบอร์นี้ของเราครับเราก็ไปเปิดในข้อความของเบอร์นี้ของเราขึ้นมาครับเนื่องจากเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ของคู่หนึ่งใส่ไว้อีกเครื่องหนึ่งดังนั้นคูณหนึ่งก็จะไปเปิดอีกเครื่องหนึ่งครับก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ จะมีข้อความจากทาง Facebook เราก็กดเข้าไปแล้วเราก็รหัสตัวนี้ไปกรอกใส่ตรงนี้ได้เลยครับรหัสตัวนี้ไม่ต้องจดจำนะครับเป็นรหัสชั่วคราวใส่ครั้งเดียวก็ลืมไปได้เลยเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนใหม่ทุกๆครั้งเมื่อกรอกรหัส OTP เสร็จกดถัดไป เขาจะบอกว่าการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นเปิดอยู่เมื่อได้แบบนี้แล้วกดเรียบร้อยแล้วกดปัดทั้งหมดออกไปได้เลยหลังจากที่เราทําการตั้งค่าตามที่คุณหนึ่งแนะนําแล้วหลังจากนี้ไปถ้ามีข้อความอะไรแจ้งเตือนมาแนะนําให้อ่านข้อความนั้นดีๆเพราะถ้ามีคนเข้าสู่ระบบเครื่องของเราจะมีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นอย่างเช่นกรณีแบบนี้ถ้าไม่ใช่เป็นเราให้เลือกว่านี่ไม่ใช่ฉันติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับและคุณหนึ่งยังมีอีกช่องทางหนึ่งให้พวกเราไปช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปันนี่คือ i อดีไลน์ของครูหนึ่งเองแอดกันไว้ได้เลยนะครับพวกเราจะได้ไปช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปันอีกหนึ่งช่องทางครูหนึ่งสอนดีและยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆมากมายเลือกดูได้ที่เพลย์ลิสต์ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับที่สําคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับจะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกันพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคครรับู สอนดีสวัสดีครับ